สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับคุณครูจักรานนท์นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับนักเรียนได้รู้เรื่องนะครับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ3ห่วง2เงื่อนไขนะครับและวิธีการออมนะครับวันนี้นะครับคุณครูมีวิธีการออมนะครับมาให้นักเรียนนะครับได้ ออมนะครับตาม ประมาณ10ข้อนะให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับอันนี้คือเทคนิคง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำได้ ในบ้านนะครับหรือที่บ้านของเรานะครับดูเทคนิคการออมเงินนะครับ การเก็บเงินยังไงให้อยู่นะครับเรามีเทคนิคนะครับ เทคนิคที่1นะนักเรียนมาดูซินะครับออมยังไง1ออมเงินตามวันที่นะครับ วันที่1ถึงวันที่30นะครับเราก็หยอดไปวันที่1 1 บาทวันที่2 2 บาท จนถึง30 วันนะครับ1ปีเนี่ยมันจะเก็บได้ นะครับ1ปีมีเท่าไหร่กี่วันครับ
365 วัน
ใช่365วันนี่ก็เกือบ 5,000 กว่าบาทนะเทคนิคที่1นะครับส่วนเทคนิคที่2นะ หยอดเหรียญใส่กระปุกนะครับนะ นักเรียนได้เงินมาโรงเรียนฮะ10 บาท20 บาทนะครับนักเรียนก็ เหลือเท่าไหร่เอาไปหยอดเก็บกระปุกมีออมสินไหมที่บ้าน มี นะครับมีออมสินที่บ้านก็เก็บไว้นะครับ10 บาทได้นักเรียนได้เงินมา60 บาท ครูคิดว่านักเรียนก็จะมีเงินเก็บอยู่อ่ะอย่างน้อยวันละ20หยอดไปนะครับมันก็จะมีเงินเก็บไว้ใช้อยากซื้ออะไรซื้อได้นะครับส่วนที่3เนี่ยอย่างที่ครูเคยบอกแล้วเก็บเงิน แบงค์20มีไหมแบงค์20มีแบงค์20บางคนนะครับมี ความรับผิดชอบรู้จักออมนะเอาเงิน20แบงค์20นี่แหละเอาไปหยอดเก็บไว้นะครับอันนี้คือเทคนิคที่3นะครับสามารถนักเรียนทำได้ครูเชื่อว่าทำได้นะครับ เทคนิคที่4นะครับ เก็บแบงค์50นะครับนะ เก็บแบงค์50นะเห็นไหมแบงค์50เนี่ยเป็นแบงค์ที่ ยากเนาะมีน้อยนะครับเพราะฉะนั้นกว่าจะได้แบงค์50มาเนี่ยโอ้ เก็บไว้ดีกว่านะ เผื่อเป็นเงินเก็บของเราเนี่ยคือวิธีที่4วิธีที่5อันนี้สำคัญเลยนะครับนักเรียนสามารถทำบัญชี รายรับรายจ่าย นะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเราก็จะรู้ว่านะครับ1วันเนี่ย เราซื้ออะไรบ้าง เราจ่ายอะไรบ้างส่วนที่เหลือ เราเอาทำอะไรเห็นไหมการออมเนี่ยก็ดีนะครับนะทำได้ไหมเคยทำไหม ทำนะครับ อย่างที่6อันนี้ใช้แบบคณิตศาสตร์มาละ โยนลูกเต๋านะครับแล้วออมเงิน นะครับลูกเต๋ามันก็มี 1 2 3 4 5 6ใช่ไหม ออมได้หรือเราเอาไปคูณ10ก็ได้ไม่ต้อง1บาทเช่น โยนไปได้เหรียญขึ้นมา1เอาคูณ10ก็10บาท โยนเหรียญ ออกมาขึ้นมาลูกเต๋าเป็นเลข2เป็น20บาทอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น1บาท2บาท3บาท4 5 6 7อย่างเงี้ย ก็ได้นะครับโยน2ครั้งโยน3ครั้งแล้วแต่เรานะก็เก็บได้อันนี้เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งต่อไปนะครับ เทคนิคที่7พกเงินน้อยลง พกเงินน้อยลงหมายความว่า เราใช้จ่ายนะครับ นักเรียนมาโรงเรียนวันหนึ่งได้กี่บาท สมมติ100นะครับ100บาทนะครับเราก็เฮ้ยวันนี้ไม่เอาไปโรงเรียน100แต่เอาไปสัก50นะ50คือเอาทำอะไร เก็บไว้ที่บ้านก่อนเรารู้แล้วว่าค่าใช้จ่ายโรงเรียนก็มีข้าวกินฟรีตอนเช้าตอนเที่ยงนะครับเนี่ยคือเทคนิคการออมอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เทคนิคที่8นะครับ ลดค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่น หมายความว่าลดค่าใช้จ่ายก็คือเราซื้อ สิ่งที่ไม่จำเป็นนะเช่นขนม จำเป็นไหม ไม่จำเป็นขนมขบเคี้ยวน้ำอัดลมต่างๆนะครับเราสามารถตัดได้ก็คือลดค่าใช้จ่ายไปได้โดยไม่ต้องซื้อนะครับเราก็รับประทานอาหารตอนเช้าตอนเที่ยงแทนกินน้ำนะครับที่มีอยู่นะครับมันก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้เช่นกันนะครับอันนี้ประหยัดไปอีกนะครับ เทคนิคการออมอีกอย่างหนึ่งก็คือที่9ก่อนซื้อของทุกครั้ง คิดอย่างน้อย3วัน นะครับ3วันเลยนะเช่นยกตัวอย่างเรา อยากได้อะไร ปากกาหมด สมุดอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้จำเป็นต้องซื้อก็ซื้อนะครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับคิดก่อน เพราะว่าการใช้เวลาเนี่ย เราสามารถคิดได้ว่ามันไม่จำเป็นนะอันนี้จำเป็นนะเราก็ไม่ต้องซื้อมันก็ประหยัดเราไปได้นะอันนี้อีกเทคนิคหนึ่งสุดท้าย นะครับ มีการเทคนิคที่10คือตั้งเป้าหมาย นะครับนะ ตั้งเป้าหมายของเราว่า เราอยากได้อะไร เช่นนักเรียนเนี่ย เราไม่ต้องขอเงินพ่อแม่ตั้งเป้าหมายว่าเทอมหน้า เราต้องมีชุดนักเรียนใหม่ โดยไม่ต้องขอพ่อแม่ นักเรียนทำได้ไหม เนี่ยมีเป้าหมายแล้วนักเรียนอยากได้รองเท้า โดยไม่ต้องขอพ่อแม่ นะครับนักเรียนก็เป็นยังไงออมเก็บออมอย่างเทคนิคทั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9มันก็สามารถใช้ได้นะครับคือมีการตั้งเป้าหมายว่าฉันอยากได้ สิ่งใดสิ่งหนึ่งสิ่งนี้นะปุ๊บครูคิดว่าการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็สำคัญ คงจะได้แน่นอน เห็นไหม นักเรียนคิดว่าเทคนิคไหนดีที่สุด ทำได้ไหมนักเรียนสามารถเลือกหนึ่งเทคนิคสามารถทำได้ไหม ได้นะครูคิดว่าทำได้นะครับอันนี้ก็คือเทคนิคการเก็บเงินยังไงให้อยู่นะครับวันนี้นะครับนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็การออมนะครับแล้วก็การ เทคนิคการเก็บเงินนะครับวันนี้ครูขอจบนะครับในการนำเสนอนะครับในการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ
นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู